ตรงนี้บอกเลยถ้าไม่ได้ปืนอะวูบ
ตรงเนี้ยมันเปิดตรงที่มันลงกัน
ปืนน้อยด้วย ถ้าลงไปรอบนี้เกลือบอกเลยได้แต่พวกแบบปืนพกอะ
เฮ้ยลงไปทีไรได้ AW ทุกครั้งไม่พกแล้ว
เอแท็บบิล แต่งตัวเป็นบอทเดียวรอบนี้
ไม่ทันว่ะมันลงก่อนว่ะ
จะฉีกออกหน้าผมถึงพื้นแล้วเนี่ย
ไม่ได้ฉีกออกไม่ได้ฉีกออก ทันอยู่ทันอยู่
ผมเฮี้ยกว่าพี่เยอะ พกลูกซอง
เออมันอยู่กับผมเนี่ย
พ่อมัน M4 แย่เม็ด
บนมี ไปวิ่งข้างนอก
เจ็บพี่ตัวนี้เจ็บ
ไหวปะ
หมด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  วิ่งเป็นอาลาดินเลยกูไอ้เหี้ย
ตัวเลย หมด
หมดแล้วหมดแล้วตายเลยตายเลยตายเลย กูก็ไม่มีเกาะด้วยให้มันยิงไม่ได้ด้วยแม่งยิงกูตายแน่
โอ้พี่มันกระสุนหมด
อ๋อว่าแล้วมันวิ่งเป็นอาลาดินเลยไอ้สัตว์ กัดกันวิ่งกับกูเนี่ยกูก็วิ่งมันก็วิ่ง ดีแล้วกูเหลือ4 เมตรเมื่อกี้ มี แต่ไม่รู้บอทหรือคน บอ
คูณ3 เหลือ
ท เอาเก็บให้หน่อยเก็บให้หน่อยเอา
มี M4 ให้ด้วยเอาป้าหมู
บอทนี่ก็บอท
ไอ้นี่ผมไม่ได้ skill เลยนี่หว่า
ผมได้มา2คิว
ตัวแรกผมยิงยังเจ็บอ่ะ ไหนพี่ใครเอาคูณ3
ผม เอาใ
I need a mag. I need a mag.
ห้คนใกล้ไปก่อน หิวไอ้พวกหิวของไอ้พวกไม่ได้คิวหิวของ เดี๋ยวให้ผมขิงแล้วกันแต่ผมขิงไม่หยุดด้วย ข้างบนนะ สองหรือสาม
I got supplies. I got supplies. Let's go! Let's go!
โอ้ go เมื่อกี้ถ้าผมโดนยิงก่อนนะถ้ามันมีลูกกระสุนผมร่วงวันนั้นนะ
ใช่พี่ที่มันวิ่งวนพี่
ไม่มี ผมไม่มีเสื้อไม่มีอะไรเลย
ถ้ามันวิ่งไปเอากระสุนกับเพื่อนอะทัน
ไม่มีเกาะ
ท่านวิ่งไปเอากระสุนกับเพื่อนมันอะทันพี่
ไม่มีเกาะไม่มีเหี้ยอะไรเลย กูก็บ้าไปเขา
เพื่อนมันอะกระสุนเต็มตัวเลย airdrop ลงด้านหน้าใกล้ๆนี่
Watch out! Watch out!
บ้าไงไอ้เหี้ยเกาะก็ไม่มีแต่บ้าไปบวกเขา เพื่อนล้มไงไปช่วยเพื่อน
ตัวแรกที่มันโดดมาผมยิงยังเจ็บอ่ะ เอ้ยพี่มีคน
ตรงไหนตรงไหน
ตรงไหนฮะ
มา
บอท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 
Marked a location.
บอทพี่บอทอันนี้บอทอันนี้บอท
ระวังนะ
มา
โอ้วิ่งโคนแล้ว
หมามาที่
mark เลยพี่ mark mark
ได้ยินเสียงวิ่งอยู่
เอ้ยพี่มีรถมา มีรถมา มันไปเอา airdrop พี่
ไม่ airdrop ไม่ airdrop ล้อมล้อมล้อม
ไม่เอานี่หว่า
ไอ้รถล้อม วิ่งข้ามวิ่งข้าม อยู่ชั้นสองชั้นสอง
ชั้นสองบ้านเขียวพี่ ขึ้นไปละกำลังจะขึ้น
Watch out! Watch out!
ชั้นสองอยู่ บอทเนี่ย บอทไม่ใช่เหรอวะ โอ้โห
กับผมเนี่ยพี่คน กับผมนี่คน กับผมนี่คน
กำลังไปกำลังไป อยู่นี่ลอง airdrop เลยข้างหน้าเลย
เหลืออีกหนึ่งพี่
เบอร์หนึ่งช่วยได้
Watch out! Watch out!
มันล้มสามแล้วอะ
เบอร์หนึ่ง ชาร์จเลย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  อยู่ไหนอยู่ในบ้านเนาะ
ไม่ครับข้างนอกข้างนอก
Marked a location. Location.
สโมกพี่
เจ็บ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  smoke เจ็บเจ็บ โคตรเจ็บเลยใน smoke อ่ะ
เพื่อนยิงฟรีล้มไปหนึ่งแล้ว หลังหิน
น่าจะอยู่หลังหินนะ
หมดหมดหมด
โอ้ยลูกเขียวหมดแล้วว่ะ
Enemy spotted. For real this time.
เอาเด็ก กูน่ารำคาญเลยไอ้พวกไม่ชักช้า
อะไรของเพื่อนมันนะ
มึงเนี่ยช้าเสียเวลามันด้วย
Enemy spotted.
คูณหกพี่คูณหกคูณหกคูณหกเหลือคูณหกเหลือ
For real this time.
Watch out!
สมนี้คูณหกนะ
Watch out!
อาจจะต้องไป
ไปช่วยเพื่อนก่อนดีกว่า
อยู่นู่นพี่อยู่นู่นอยู่นู่นกระเป๋าผมล้นแล้วเนี่ย
ไปช่วยเพื่อนก่อน
เจ็บมัน
เก็บอะไรผมไม่ได้เก็บนะ
ไอ้นี่พี่คูณหกคูณหกคูณหกกับผมมีเหลืออีกอันหนึ่ง
เออ ไปช่วยเพื่อนก่อน airdrop ตก
ไปแล้วไปแล้ว
airdrop ตกข้างหลัง ตกในโบสถ์ในโบสถ์ ตรงไหนอะ mark condition โล number one mark condition มึงไม่มาก็อุ้ยเฮ้ยแล้วกูไปตาย
ส่งโลมา
ใครขับรถวะ
ผม ขับวนหาให้
มึงไม่มาก็ไอ้ควายเอ้ย
เฮ้ยนี่หิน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 นี่ กับผมน็อกสอง หินนี้น็อกสองพี่ ตรงผมน็อกเฉยๆผมไม่รู้ที่เหลือ
อันนี้ซ้ำนี่ซ้ำอันนี้ซ้ำ ซ้ำสอง หมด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 
หมด
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนไม่ mark อะผมไม่เห็นไง ผมขี่รถมาผมโดนยิงฟรีเกือบล้ม
เออ ไม่
Watch out! Watch out!
เห็นแค่ตัวเดียวใช่ไอ้เฮียมึงไม่ mark ให้เรียกให้มาช่วยแต่สึกไม่ mark ไอ้สัตว์ดี
ปาระเบิดใส่แม่งเลยหมันไส้
ไม่ตายฟรี กูไม่ตายฟรีกันก็ดีได้ไอ้สัตว์
ดีนะพวกมันโง่ยืนให้ผมยิงฟรีอะ
ไปเข้าวงเข้าวง โคตรเบื่อเลยไอ้เหี้ยเล่นแต่มึงพูดไม่ได้มึงก็มาให้กูหน่อยก็จบเรื่องแล้ว
ผมว่าทีหลังเรากดสามดีกว่าไหมพี่ จะได้ไม่ต้องร้อน
ปกติไม่ร้อนหรอกแต่แม่งเรามาช่วยมันไง เหลือสี่ตัวนะ ออฟทำไม่ได้ยังลุกนั่งหมื่นครั้งอย่างละหมื่นครั้ง
ผมเหลือนอนเหรอพี่เหลือหมอบ
ไม่เท่าไหร่ แต่มันก็ครบนานละ
ผมก็ครบเลยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอง
นั่งนะ
เพราะมันทำบ่อยอยู่แล้วปีนหน้าต่างปีนเลย
มานั่งต่อยๆแล้วเหมือนจะรู้ว่าต้องการอะไร ระเบิดยัดมาคนละลูกเลยไหมล่ะพี่
เฮียอะไรนะครับทั้งสองป้อง ยัดระเบิดเฮ้ยเจอแล้ว
มาพี่
บอด
รอดมาท้ายเกมได้ไงวะเนี่ยบอท
ไม่มีใครสนใจกูบอดบอกไอ้เหี้ยกูวิ่งชิวๆเลย กูอยู่มาตั้งนาน กูทำ
เหมือนผมมาเล่นเป็นสเกลให้อะเนาะ
บ่อยบอดบอกกูจะมากินไก่หน่อยที่ใหญ่ล่อกูเฉย แล้วฝั่งนี้ไม่มีว่ะเพราะบอทวิ่งมาจากฝั่งนี้
มันผมเดินเป็นสเกลตอนเนี้ยพร้อมบวกทุกเมื่อ
แล้วใครสโมกให้กูเนี่ยใครสโมกเพื่อ
หมู
บอกจุดให้กูเรียบร้อยเดี๋ยวระเบิดเดี๋ยวมึงโดนระเบิด
Marked a location.
ผมว่าบ้านนี้เหรอพี่ผมว่ามี
ล็อกเขาก่อน มันใจเขาเนี่ย
ผมมาร์คมันอยู่ไกลมือเหรอพี่ ผมว่ามีเหรอพี่หมู่บ้าน มาร์คมี
แน่นะ ต้อง
พี่อือหือสวย
เหลือสองตัว
เห็นแล้วพี่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
Marked a location. Watch out!
เห็นนี่เห็นนี่เห็นนี่ มัน snipe นะมัน
Marked a location.
snipe นะ
อ๋ออยู่ข้างนอก อยู่หินเห็นป่ะ
เห็นนี่เห็นนี่
Watch out! Watch out!
โอเคโอเคโอเคอ้อมมาบ้านนะผมอ้อมนะ
ผมฉีกซ้ายแล้ว
ที่ขวา
นี่แน่ล่วงไปมึงอะผมนำหน้ามึงแก มึงอยู่เฉยๆดิเฮ้ย มึงจะเฮลเฮียอะไรมึงอยู่เฉยๆกูชุ่มไง
เออผมอ้อมอยู่
สไนอยู่สไนอยู่บ้านมั้งพี่
Watch out!
สไนเจ็บตัวสไนเจ็บตัวสไนเจ็บ
ผมมาชิดแล้วอะแต่ยังไม่เห็นมันอะ
เลยหินนี้พี่เลยหินนี้ ตาย
โอ้โห พอกูเห็นแม่งก็ตายไอ้เหี้ยกูจะค่อยๆมา